เกษตรทฤษฎีแนวใหม่อาจเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับใครบางคนครับ แต่หากมีโอกาสได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงทำให้หลายคนเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้น ในช่วงรายงานพิเศษทางการศึกษาวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีแนวใหม่ของผู้คนหลากหลายอาชีพ กับรายงานของคุณอรอุมาทินทวีกันครับ
ทำนาให้ได้มากกว่าข้าวกำลังเป็นโจทย์ใหม่ให้ชาวนาไทยได้ทบทวนค้นหาคำตอบด้วยการลงมือปฏิบัติภายใต้แนวคิดโคกหนองนาโมเดลซึ่งเป็นการถอดบทเรียนมาจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงสู่การพึ่งพาตนเองอย่างได้ผล ดร.วิวัฒน์ ศัลยกำธรหรืออาจารย์ยักษ์ประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติอธิบายให้ฟังว่าโคกหนองนาโมเดลคือหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ชาวนาจะได้ผลผลิตทางการเกษตรที่หลากหลายขึ้นอาทิการปลูกพืชผักและป่า3อย่างประโยชน์4อย่างบนโคกการมีน้ำในหนองไว้ใช้ตลอดทั้งปีพร้อมทั้งเลี้ยงปลาในหนองไว้รับประทานมีข้าวจากนาและมีรายได้ที่ดีจากการขายปลา
เขาบอกว่าอ้าว ทฤษฎีของพระองค์ท่านท่านก็ให้ขุดแหล่งน้ำ เอาดินไปไหนก็มาทำเป็นโคก นะเข้าใจไหมเขาบอกอ๋อเข้าใจพอบอกหนองนี่เข้าใจเลยบอกสระโอ้ไม่อยากขุด บอกหนองน้ำธรรมชาติมีหนองน้ำอยู่แล้วมันมีลำห้วยลำคลองมันมีคันนาอยู่แล้วพอบอกโคกหนองนาชาวบ้านอ๋อไม่ยาก แล้วเขาก็รู้หนองคือแบนลึกบ้างตื้นบ้างเป็นที่อยู่ของปลา เขาก็รู้ว่าตรงไหนมีหนองปลาก็จะชุมเขาจะรวยเพราะปลานะไม่ได้รวยเพราะข้าวนะเพราะปลามันกิโลละ100กิโลละ200ข้าวกิโลละ10 กว่าบาทมันจะไปรวยเพราะข้าวได้ไงข้าวปลูกไว้กินไว้แจกไว้ทำบุญ ปลานี่แหละขายรวย และไอ้กล้วยผักหญ้าบนหัวคะนานั่นแหละขายแล้วรวย ข้าวไม่ต้องขาย
ด้านป้าเปียกนางบุญเลี้ยงรื่นมาลัยเกษตรกรต้นแบบตามแนวทฤษฎีใหม่เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ทำเกษตรสารอินทรีย์มาโดยตลอดพอวันหนึ่งได้ไปเรียนรู้การทำนาที่ศูนย์การเรียนรู้ของอาจารย์ยักษ์ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีจึงประทับใจและต้องการทำตามที่ในหลวงสอนในที่สุดก็ตัดสินใจทำเกษตรทฤษฎีใหม่บนเนื้อที่กว่า3ไร่ทำให้วันนี้มีความสุขบนความพอเพียงในน้ำก็มีปลาในนาก็มีข้าว
ใครยังสู้ไหวใครยังสู้ไหวปรบมือดังๆครับ
อ๋อ พอมาเฮ็ดจุดนี้ ได้ยินกำลังใจแนะนำเนาะเพราะว่าเขาใส่แต่สารเคมีเยอะ
เงียบเลยอ่ะ เอาใครยังสู้ไหวนี่ยังว่างครับเดี๋ยวลุยให้เสร็จ
ไปเห็นทำนาเบ้าหนองโคกมาชี้แจงเลยอยากทำแต่
วันนี้เราจะทำให้เสร็จนะครับเรามีเวลาอีก
จิตพอเพียงตามพ่อหลวง ใจชอบแล้ว
36 นาที
เลยตัดสินใจมาทำนาเนี่ยมันได้หลายอย่าง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จนี่คนเดียวนะครับเขาถอนกันอย่างนี้ครึ่งวันเสร็จ
น้ำเราก็ได้ใช้ เราเลี้ยงปลา แล้วทำนานี่แหละจะ
สำหรับมืออาชีพ
ชอบ แต่ก่อนใช้แต่สารเคมีเยอะ
มืออาชีพไปไหนหมดครับ
เลยอยากเปลี่ยนวิถีตามรอยพ่อก็ตามพ่อหลวงเราอะ
การขยายแนวคิดโคกหนองนาโมเดลนั้นสามารถถ่ายทอดสู่ทุกคนทุกสาขาอาชีพ เพื่อนำไปปรับใช้ ดังเช่นกิจกรรมคนกลางน้ำตามรอยพ่อ ซึ่งเป็นการร่วมกันทำนาของเหล่าอาสาสมัคร นี่คืออาสาสมัครจากทุกสาขาอาชีพค่ะที่มาร่วมกันดำนานะคะ ตามโครงการรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินค่ะ ที่ตำบลม่วงงามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี สำหรับในครั้งนี้มีพนักงานเชฟลอนจากโครงการสุขอาสาจำนวน 200 คน เข้าร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนาน โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างมีความเห็นที่สอดคล้องกันว่า กิจกรรมนี้ทำให้เข้าใจเกษตรทฤษฎีใหม่มากขึ้น จากการที่ได้พบสถานที่จริง ทำจริง อีกทั้งยังได้เห็นคุณค่าของข้าวมากขึ้น
ก็รู้สึกดีที่ได้มีส่วนร่วมในการปลูกข้าว ก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็เหมือนพอมีได้รับการถามมาว่าจะมาปลูกข้าวก็เลยสนใจมาก มาลองแล้วก็รู้สึกว่าแบบข้าว มันมีคุณค่าขึ้นนะคะ จากเดิมที่ตอนแรกคือกินอย่างเดียวโดยไม่ได้สนใจอ่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบมันยากกว่าที่จะได้มา
ก็ไม่ใหม่ซะทีเดียวครับแต่ว่าเป็นการมาฝึก ทำจริงดีกว่าอันนี้ครับเพราะว่าจริงๆเราก็อาจจะได้เห็นตามสื่อว่า ข้อมูลทฤษฎีเป็นยังไงแต่เพียงแต่ว่า มาทำจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาทำจริงว่าได้เห็นว่าจริงๆแล้วมัน มีความสำคัญยังไงแล้วก็ทฤษฎีนี้มันใช้ได้จริงอะไรเงี้ยครับ
กิจกรรมถอนกล้า ฟาด มัด กล้าข้าว เตรียมเทือก ทำนาดำ นาหว่าน ปลูกพืชบนคันนา ปลูกป่าบนโคก ขุดคลองไส้ไก่ สร้างบ้านปลา ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เหล่าอาสาสมัครได้เห็นว่า น้ำมีความสำคัญอย่างมากต่อการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่สำคัญเป็นการช่วยให้ชาวนาสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างครบวงจร
ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทำเกษตรก็ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญนะเนาะอันนี้ทฤษฎีใหม่นี่เขาให้ความสำคัญกับการมีน้ำอยู่ในนาของตัวเองซึ่งทำให้การเกษตรมันก็คือ ไปได้เนาะไปได้เรื่อยๆคือไม่ขาดแคลนน้ำอะครับ คิดว่าดีมาก
มันเหมือนเป็นการช่วยชาวนาให้เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้มากกว่าเดิม เพราะเหมือนมันเหมือนเป็นการช่วยให้เขาครบวงจรมากขึ้น ไม่ใช่อยู่กับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่ได้ต้องพึ่งแค่ลมฟ้าอากาศ คือแบบช่วยพัฒนามุมมองให้เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ครอบคลุมมากขึ้นนะคะ
ตลอดทั้งปีนี้แนวคิดโคกหนองนาโมเดลตามแนวทางการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ยังคงจะแผ่ขยายไปสู่ทุกชุมชนตลอดแนวลุ่มน้ำป่าสักจากจังหวัดสระบุรีสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้เกษตรกรได้มีรายได้ที่มั่นคงเท่านั้นแต่ยังเป็นการมุ่งแก้ปัญหาน้ำท่วมและฝนแล้ง ไพโรจน์ ฟุ้งเฟื่องถ่ายภาพอนุมาถิ่นทวี รายงาน